วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผี3เรื่อง ไม่ใช่พี่ตินนะไม่ใช่เรื่องแต่งมานะ อ้าว มีเด็กชายคนหนึ่งเดินมาแล้วเขาช่วยลูกหมา แล้วก็เขาก็เดินไปเขาพักผ่อนไม่เต็มที่แล้วเขาตื่นมาเขาก็เจอเสียงร้อง ไม่ใช่อันนี้ผิด พี่นอนอยู่ใช่ไหม ไม่อยากตา ก็ลืมตามือข้างบนพี่นอนอยู่แล้วก็ ทำไมพี่เห็นอะไร อย่ามาทูด อย่ามาทูด เป็นแบบใสๆอย่ามาทูดไปอยู่บนหัวพี่นง ตอนที่พี่ตินนอนอยู่นะ อยู่บนหัวพี่ติน
น่ากลัว
อย่ามาทูดนะอย่ามาทูดอ่ะ แล้วเราใช่ไหมพี่นอนอยู่ใช่ไหมก็วิ่งเกาหัวไปดูนะ ปรากฏพี่เห็น แบบ อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะที่มีหลังคาอยู่บนนั้นน่ะอียิปต์นั่นน่ะไอ้อยู่ในอียิปต์ป่ะแม่
อือฮะอือฮะ มัมมี่
ไม่คนที่เขา
สฟิงค์มัมมี่มัมมี่มัมมี่
ไม่สฟิงค์พี่สฟิงค์อยู่หัวอีกแล้ว
อ่าอ่าอ่า Oh my god
สฟิงค์
อือฮึ
สฟิงค์ก็อยู่ในนั้นเหรอแม่
อือฮึ
ใช่ไหม
สฟิงค์เฝ้าอยู่หน้าประตูป่ะ แต่ถ้าเกิดมัมมี่อะอยู่ในอียิปต์ สรุปคุณเห็นอะไร
สฟิงค์
อ่าแล้วไงต่อแล้วไงต่อกำลังลุ้นเลย
ก็จบ แล้วก็
นี่คือเรื่องอะไรเนี่ย
พอพี่ก็นอนต่อก็เดินไปตามมาอีกตอนหนึ่งไม่เห็นนะพักผ่อนเต็มที่แล้วตอนเช้าไม่เห็นนะ พักผ่อนเต็มที่
จบแล้วเหรอ
แล้ว
โอ้โห
ดูกันนะพี่เห็นผีในทีวี
ฮะ ผีอะไร
ผีโจ๊กเกอร์ แม่ปากแม่ปาก ตึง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 